น้องคนขับรถน่ะจอดรถให้พี่ลงไปอ้วก
ครับ
แล้วพี่นัทเขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งคือทำให้หนูแบบสะดุ้งแบบหน้าเสียไปเลยพี่เขาบอกว่ามึงจะหยุดนะมึงจะหยุดรถนะ
เออ เออเออ
ถ้าเกิดมึงหยุดรถตอนเนี้ยมึงตายแน่นอนเขาพูดอย่างเงี้ยพี่
เออ เออครับ
มึงไปไปไปรีบขึ้นไปเลยรีบขึ้นไปเลยคือแบบตอนนั้นคือแบบลนลานมากพี่ก็เลยแบบสั่งให้น้องเนี่ยคือเหยียบบิ๊กเท้าเลยพี่
อืม
จนกระทั่งมาถึงอ่าไอ้ตรงที่ว่ามันเป็นจุดสูงสุดแดนสยามอะเนาะ มันคือมันจะมีค่ายทหารนะพี่นึกภาพออกใช่ไหมคะ
ครับ
มันจะมีค่ายทหารมีอ่ามี มีร้านกาแฟแล้วก็เขาจะเหมือนแบบเลี้ยงข้าวต้มตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็คือไปถึงปุ๊บพวกมันก็
อืม
พอรถตู้จอดปุ๊บพวกมันก็พากันกูวิ่งลงไปเลยเงี้ยเหลือเอไว้คนเดียวอะค่ะคือเอเป็นคนที่แบบว่าด้วยจริตจะก้านกระเทยอย่างเงี้ยคือกูจะต้องแต่งตัวสวยก่อนเพื่อที่กูจะลงไปเซลฟี่
ครับ
จนแต่งตัวเสร็จนะคะพี่สักพักหนึ่งเนี่ยพี่เออะก็เหมือนระหว่างที่เอกำลังจะปิดไอ ประตูรถตู้